สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง เทวี Channel นะคะ ช่องที่ จะทำเกี่ยวกับหุ้นต่างๆนะคะ แล้วก็มี สลากออมสินสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่จะมีเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ แปรปกสลากนะคะ ที่แปรปกสลากนี่ก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ สามารถย้อนดูได้นะคะ มาพบกันกับหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายนะคะ ซึ่งรอบเช้าเมื่อเช้าไม่ได้ทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน โปรดมีสติในการรับชมด้วยนะคะ มาดูผลหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายของเมื่อวานนะคะ บน ห้าเจ็ดเจ็ด ล่าง เก้าเจ็ด นะคะ และผลหุ้นฮั่งเส็งเช้าของวันนี้ บน ศูนย์หนึ่งศูนย์ ล่าง เก้าศูนย์ นะคะ เด่นของรอบบ่ายวันนี้ก็จะมี สาม และ แปด ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบในแนวทางนี้นะคะ ก็ นำไปพิจารณาได้นะคะ เด่นสามก็จะมี สามแปด สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า นะคะ แปด นะคะ ก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด และ แปดเก้า ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบในแนวทางที่ลงให้นี้นะคะ ก็ นำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้นะคะ หรือจะดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ซึ่งเลขทั้งหมดที่ได้มานี้ก็ได้มาจากการสังเกตเลขและก็ การเก็บสถิติที่ผ่านมานะคะ เป็นเพียงความ เชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ และมาดูเลขดับล่างกันนะคะ เลขดับล่างก็ เป็นเลขสี่นะคะ ซึ่งสถิติของเลขดับล่างก็เข้าดีมาตลอดนะคะ เลขดับล่างเราก็สามารถนำไปลดต้นทุนได้ สามารถนำไปตัดเลขที่เรามีอยู่เยอะๆได้นะคะ ให้มันเหลือน้อยชุดลง นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีโชคดี มีโชคลาภนะคะ ซึ่งเลขที่แบ่งปันให้นี้ก็เป็นเลข ที่ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ